เพราะว่าทั้งย่าก็ไปแล้วปู่ก็ไปแล้วรอบนี้ก็เลยต้องมาบ่ได้อีหลี
เออ ปู่ก็ไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ กะมื้อนี้กะสิ พา FC ไปสัมภาษณ์น้องผู้หนึ่งนะครับเนาะ FC ครับเพิ่นไม่บอกชื่อนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นให้ทายหน้าทายตาได้อยู่นะครับเนาะเพิ่นบ่ได้บอกชื่อบอก นั่นเพิ่นไว้นะครับเนาะ เพิ่นก็สงวนชื่อไว้อย่างเดียวครับ FC ครับให้ฮู้ตั้งแต่หมู่ผู้ฮู้กับเพิ่นว่าซั่นว่าผู้บ่ฮู้ก็ ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดถ้ามีโชคลาภอิหยังแล้วก็สิค่อยไปสัมภาษณ์อีกทีหนึงครับ FC ครับ FC ก็อันนี้คือเป็นข้อมูลของน้องผู้เพิ่นโชคดีเนาะครับเนาะเพิ่นฝันเห็นปู่ ไปหาเพิ่น เที่ยหนึ่งฝันเห็นย่าไปหาเที่ยหนึ่งนะครับเด้อปู่จากไสย่าจากไส ปู่จาก บ้านเจตุกร้านกาแฟนะครับเนาะไปหาเพิ่น ย่า จาก บ้านเจตุกร้านกาแฟไปหาเพิ่นคือกันครับ FC ครับย่าแต่งชุดไทยสีแดงไปหาเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอาอัน ย่ามาหาย่ามานำ ที่ให้ไปหาอยู่บ้าน ว่าซั่นว่านะครับเนาะบัดนี้ เพิ่นก็บ่ได้มาครับ FC ครับคือย่าไปบอกเพิ่นก็ได้เลขเลยครับถูกเลขนะครับมาถูกเลขแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย ว่าสิมาก็บ่ได้มาเนาะครับเนาะโดยเหตุจำเป็นอิหยังก็บ่ฮู้คือกันครับ FC ครับเพิ่นก็เลย บ่ได้มามื้อหลังมาปู่ไปนำเพิ่นอีก บัดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไป ปู่มาขวางหน้าไปเลยครับ FC ครับ ม่าน ตัดหน้าเพิ่น แล้วก็ยกหัวขึ้นแผ่พังพานใส่นะครับเนาะ จนว่าเพิ่น มึ ย่านหลายจนสะดุ้งครับ FC ครับ เพิ่นย่านหลายจนสะดุ้งนะครับเนาะเพิ่นว่าบ่เคยฝันเห็นงูใหญ่ปานจักเที่ยว่าซั่นว่า งูก็บ่แม่นคล้ายๆพญานาคว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดพญานาคไปเฮ็ดเบิ่งเคยเห็นอยู่ในรูปว่าซั่นว่าครับ FC ครับอันนี้คือความเพิ่นเล่าสิเล่าให้ฟังนะครับเนาะ FC แอดกับฟังข่าวๆมาแล้วก็สิได้พา FC ไปสัมภาษณ์เพิ่นคุยกับเพิ่นนะครับเนาะว่า เพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นจังไดนะครับเนาะก่อนอื่น แอดก็สิขอเว้า ไว้จักหน่อยเมื่อยๆเปื่อยๆไว้จักหน่อยนะครับเนาะว่าเพิ่นโชคดีมา3งวดแล้วครับ FC ครับงวดนี้เป็นงวดที่4ตัวเลขสิเป็นตัวใดนะครับเนาะเฮาก็สิไปให้เพิ่นฟังจากปากเพิ่นเพิ่นสิเว้าสู่ฟังอีกนะครับว่า FC ครับ ให้ทีนึงเพิ่นมักตัวใดนะครับเนาะ FC ครับก็ สอบถามเพิ่นนะครับนะ FC ว่าเป็นไปมาจังไดอันนี้ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ไปพ้อกันอยู่ไส สิได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับเนาะ FC ครับคือคลิป เข้าไว้ตั้งแต่แรกๆนะครับ FC ครับ หันอยู่บ้านเจตุกเด้อครับเด้อ แอดก็ฟ้าวมาลงคลิปเป็นหยังเนาะครับว่าอาจสิลงช้าไปจักหน่อยคลิปนี้สิลงช้าไปจักหน่อยแต่ว่าเฮาก็อาจไปเป็นอาหารกลางวันกลางแลงก็ได้ครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีหยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเพิ่นเชื่อเพิ่นก็ได้มาหา ปู่หายาเนาะครับเนาะ ได้มากราบไหว้ขอโชคขอลาภมากับคุณแม่ของเพิ่นกับคุณพ่อของเพิ่นครับ FC ครับ เพิ่นเดินทางมาเนาะครับเพิ่นก็อยู่ในเมืองอุดรนะครับ FC ครับเดินทางไปหาเจตุกอยู่บ้าน ครับไปพอจังหวะแอดก็อยู่หันพอดีนะครับเนาะอันนี้ก็สิเอาสู่ฟังพ่อเข้า ให้ฟังก่อนเนาะครับเนาะ คันมากกระจัดคันขัดกระพานนะครับเด้อฟังไปฟังน้องเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง ว่าจังไดเนาะครับเนาะเพราะว่า กระทันหันนะครับ FC ครับต่างคนต่างฝ่าวมื้อนี้เนาะครับเนาะฝ่าวย่านบ่ทัน เพิ่นย่านลอตเตอรี่เบิดก่อนนะครับเนาะเพิ่นก็สิมาหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แอดกับฟ้าวบอกกับเพิ่นคือบ่โดดเนาะครับประมาณจัก4นาที5นาทีเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขแอดก็สิลอยขึ้นให้เห็นแล้วก็ว่าเฮ็ดภาพนิ่งให้เบิ่งนะครับเด้อ FC ครับเป็นภาพนิ่งยาวเลยเนาะครับเนาะ คันมักก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาครับ FC ครับเอาพ่อไปหลายมันยาวมันยืดปืดผู้ใหม่เขาบอกเพียงหลายไปคุยกับน้องเพิ่น นะครับเนาะ FC ไปฟังน้องเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง ว่าเพิ่นสิว่าจังไดครับ FC ครับไปตามแอดไปครับ FC ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้คือได้ยินข่าวว่าโชคหมานแท้เป็นจังไดงวดที่แล้ว
อ๋อกะ
มา หาย่านี่บ่
ค่ะ
อืม
กะฝันนั่นล่ะค่ะ
ครับฝันเห็นย่าติ
ฝันเคยมา โดนแล้ว
อ๋อ
บ่โดนปานใดดอกแล้วบัดทีนี้
อืม
ก็ตั้งใจว่าสิมาสองเทื่อแล้วก็บ่ได้มาเพราะว่าติดงาน
อ๋อ
ติดงานแล้วบัดทีนี้ ฝันรอบแรกฝันเห็นย่าก่อนงวดก่อนก่อนนี่ฝันเห็นย่าก่อน
ย่าไปหาอยู่บ้านบ่
แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นใส่ชุดสีแดง
โอ้ใส่ชุดไทยติ
เกล้าผม แม่นค่ะ
อืม
ใส่ชุดสีแดงเกล้าผมแล้วก็
อืม
แล่นผ่าน แล่นผ่านหลังบ้านไป
อ๋อ
นะคะ งวดนั้น งวดนั้นออก51งวดที่ออก1551นะคะ
อาๆๆๆ
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมาเว้าว่าแบบว่าไม่ต้องบ่ต้องบอกบ่ต้องบอกไผอิหยังจั่งซี้นะ
เออ
ค่ะ ก็บ่ได้มาหาเพิ่นงวดนั้นก็บ่ได้มาอีกก็ถูกอยู่ก็พอได้อยู่บัดทีนี้งวดเมื่อกี้นี้อีกว่าสิมาอีกก็บ่ได้มาบัดทีนี้
อ๋อ อ๋อ อืม
ปู่ไปเข้าฝัน
อ๋อ
ฝันว่าเห็นเป็นคือจั่งพญานาคน่ะค่ะ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเพิ่นก็เลื้อยเลื้อยมาตัดหน้ารถคือจั่งเพิ่นสูนเพราะว่ารู้อยู่ว่าตั้งใจสิมาแล้วก็บ่ได้มาหาเพิ่น
อ๋อเราตั้งใจว่าสิมาแหละแต่ว่าเรามาบ่ได้
คือจั่ง แม่นค่ะติดงานแล้วคือจั่งเพิ่นก็สิเครียดนั่นล่ะ <laughs> เพิ่นก็สิเครียดเพิ่นก็เลยเลื้อยมาตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็
อืมอืม อืม โอ้
ชูจั่งซี้เลย
มันยกคอชูคอขึ้นเลย
แม่นก็ตกใจตื่นขึ้นมาเลย
อืมอืม
แม่นค่ะ รอบนี้ก็เลยต้องมาอีหลี
โอ้ต้องมาให้ได้เลยว่า
แม่น
<chuckles> อืม
<laughs> แม่นแล้วค่ะ
ลางานมาบ่นี่รึจั่งใด
ใช่ค่ะลางานมา
ป๊าดโธ่ครับ FC ครับลางานมาเลยครับ FC ครับ
<laughs> เพราะว่าทั้งย่าก็ไปแล้วปู่ก็ไปแล้วรอบนี้ก็เลยต้องมาบ่ได้อีหลี
อ่า เออๆ ปู่ก็ไปตามย่าก็ไปตาม
แม่นค่ะ
คันบ่มาก็บ่ได้
แม่นค่ะ
อืม บัดนี้เรามา รอบนี้เราเห็นตัวใด
<laughs> อืม ไอ้ถ้าโตมักอีหลีก็มัก208ล่ะค่ะ
อืม 208
ใช่ค่ะ
208 208ของเจ๊ตุ๊กเพิ่นเห็นพอดีแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อืมเห็นกับองค์ย่าบ่นี่
อ่าใช่ค่ะแล้วก็มักพร้อม
อืม ครับมักพร้อม
แม่นค่ะ
208นะครับ FC ครับ อันครับโอ้ แฮ่งว่าตรงกับใจเจ้าของเลย
แม่นค่ะ
เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบแล้วครับ
อ่าซื้อไว้อยู่ค่ะ
อืมครับอืมๆซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วบ่
ก็บ่หลายปานใด
อ๋อ
บ่ค่อยมี
คิดว่าสิเป็นเลขท้ายสามตัวบ่รึคิดว่าสิเป็นรางวัลใหญ่ๆ
อืมก็อยากให้เป็นเลขท้ายสามตัวนั่นล่ะ
อืมอืม เพราะว่า
เพราะว่าเลขมันก็อั้นเนาะตัวนี้มันบ่ค่อยมี
อ๋อ08นี่อั้นแล้วบ่
ใช่ค่ะอั้นตั้งแต่แรกๆเลย
ป๊าดโธ่คันสามตัวอั้นบ่นี่
สามตัวบ่อั้น
สามตัวซื้อได้อยู่เนาะเอาไปหมุนสามตัวเอาบัดนี้หมุนสามตัวนี่ก็หมุนหกประตูเอาครับ
แม่น <laughs>
FC ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ FC เพิ่นแฮ่งว่าโชคดีมาสองงวดติดกัน
ค่ะสาม
อืม สามงวดแล้ว
ค่ะ
งวดนี้งวดที่สี่บ่
แม่นค่ะเดี๋ยวมันเห็น
ป๊าดครับงวดนี้งวดที่สี่ครับ FC
ย้อนว่าบ่ได้มาหาเพิ่นแล้วเพิ่นเลยเครียดเพิ่นเลยเครียดหลาย
อืม เออ ครับเพิ่นก็เครียดหลายเพิ่นก็เลย
แม่นเพราะว่าตั้งใจจะมาแล้วแต่ว่าก็
จำเป็นเรา อืม
บ่ได้มาแบบกะทันหันก็คือติดงานก็เลยบ่ได้มา
อืม อ๋อครับอยู่ไสบ้านเราอยู่ไส
อยู่ในเมืองอุดรเลยค่ะแม่น
เมืองอุดร อยู่บ้านห้วย
อยู่บ้านเลื่อมค่ะแม่น
บ้านเลื่อมติว่าบ้านห้วย <laughs> อยู่บ้านเหลื่อมนะครับเด้อ FC เพิ่นมาจากทางบ้านเหลื่อมมาจากทางเดียวกันกับพ่อไสวนะครับเนาะ FC ครับเพิ่นโชคดีสามงวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สี่ งวดที่สี่นี่มักหลายคือ208นะครับว่า208ครับ นี่ ก็ หมายว่าลอตเตอรี่ยังมีอยู่ยังพอได้อยู่ลอตเตอรี่
ใต้ดินไม่ได้แล้ว
โอ้ครับ <chuckles> หมดแล้วหมดสิทธิ์แล้วเนาะ
มาสิล่ะ
<chuckles> หมดสิทธิ์แล้วครับเนาะอืม
อัน ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเอาบัดนี้ขอบคุณหลายนะครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่มีแต่แม่ได้มาแล้วก็เลยมาถวายชุดแดงให้
อืมเออ อ๋อวันนี้ถวายชุดแดงให้มื้อนี้ถวายชุดบ่
มื้อบ่ค่ะถวายไปตั้งแต่รอบที่เห็นเพื่อนนั่นล่ะ
อ๋อ
แม่ค่ะก็เลย
อืม
ถวายรอบที่แล้ว
ใช่
งวดที่แล้ว
อ๋อ
แม่มากับ
อืม
เปรี้ยวเหรอ
พ่อหนูไม่ได้มา
อือๆๆๆอ๋อ
ไปบอกแม่
ก็
จ้ะๆ
นุ่นล้างให้ก่อนไป
เลยให้แม่ถวายชุดแดงให้เพราะว่าเห็นใส่ชุดแดงมาหา
นั่นแม่นุ่นอยู่ในครัวแม่นุ่นล้างให้หน่อย
อ๋ออือๆๆๆ โอ้มื้อคืนนี่ก็ นะว่าสิมาบ่ฮอดมื้อคืนนี่ ครับขอบคุณหลายครับผมครับ
208ตัวเดียวกันไหม
นะครับ FC ครับการนี่สำหรับผู้เพิ่นโชคดีเนาะครับเนาะมาบ้านเจตุกมื้อนี้ครับ FC ครับเพิ่นก็ โชคดีแต่ว่าเพิ่นมักแข็งๆเลยครับตัวเดียวโคโลคือ208นะครับนะ FC ครับเพิ่นเดินทางมาจากทางอุดรทางเดียวกันกับ พ่อไสวพุ่นเด้อครับเด้อ FC ครับกล่าวว่า โชคหมานโชคดีกันทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้ อยู่บ้านเจตุกครับ FC ครับแอดก็กำลังสิเดินทางออกไป ก็ขึ้นตัวเลข ลอยไว้ให้เด้อครับเด้อ FC ครับเป็นตัวเลข ที่น้องเพิ่นมักเนาะครับเนาะเดินทางมาเพิ่นก็สงวนซื้อเอาไว้ครับ FC ครับ ให้โชคให้ลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ FC ครับเอาสารคลิปนี้ก็สิบ่ยาวปานใดเนาะครับเนาะสิสั้นๆแต่จงให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งอย่างให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ มาแรงนี่ ให้เฮตึมๆไปนำกันครับ FC ครับ ให้เฮตึมๆไปนำกันเนาะครับเนาะ ชัยโยชัยโยไปพร้อมกัน4 โมงแลงนะครับเด้อ FC ครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ นะครับเนาะส่วนตัวเลขลอยขึ้นให้เห็นมีแค่นั้นนะครับเด้อตาเลน2ตัวเอาเนาะครับเนาะ ตาเลน2ตัวเอาครับ FC ครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับมื้อแลงชัยโยไปพร้อมกัน นะครับเนาะ ขอ ให้ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งอย่างให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคน และคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ